สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูแนนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนคงเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะไปเวลาที่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล แล้วต้องตรวจเลือดหรือว่าตรวจปัสสาวะนะคะ ซึ่งการตรวจปัสสาวะนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งนะคะ ที่ช่วยวินิจฉัยเบื้องต้นของโรคบางชนิดอย่างเช่น
โรคที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายและโรคเบาหวาน เป็นการตรวจที่สะดวกและสามารถตรวจได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถใช้ตรวจการตั้งครรภ์ รวมถึงการใช้ตรวจหาสารเสพติดบางประเภทด้วยนะคะ
แต่ทำไมปัสสาวะจึงเป็นสิ่งที่บ่งบอกสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วปัสสาวะเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับโครงสร้างและหน้าที่ของระบบอวัยวะขับถ่ายนะคะ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการเกิดของปัสสาวะด้วยโดยตรงเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ ครูอยากให้นักเรียนทบทวนความรู้กันก่อนค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะทบทวนความรู้กันนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องของเลือดนะคะ ซึ่งก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญของเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้ด้วยค่ะ โดยครูจะให้นักเรียนเลือกนะคะว่าสารใดต่อไปนี้ที่พบในพลาสมานะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาเฉลยกันนะคะ จริงๆแล้วนะคะ สารต่างๆเหล่านี้ที่นักเรียนเห็น สามารถพบได้ในพลาสมาทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดง กรดอะมิโน แก๊สออกซิเจน น้ำ กลูโคส เซลล์เม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด และยูเรีย ต่อไปเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ซึ่งนักเรียนคงพอจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าภายในเซลล์ของร่างกายของเรานะคะ มีทั้งกระบวนการสลายสารอาหาร และการสังเคราะห์สารต่างๆ ทำให้เกิดสารหลายชนิด ทั้งที่เป็นประโยชน์และเป็นของเสียที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเรา ซึ่งของเสียที่เกิดขึ้นนะคะ ก็อย่างเช่น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แอมโมเนีย ยูเรีย และกรดยูริก ซึ่งร่างกายจำเป็นต้องกำจัดออก โดยอาศัยการทำงานของระบบขับถ่าย ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ มนุษย์เราเนี่ยมีการกำจัดของเสียต่างๆ ออกได้หลายทางเลยนะคะ อย่างเช่น ปอดนะคะจะกำจัดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านทางลมหายใจออก แล้วก็จะมีไตนะคะ ซึ่งจะกำจัดของเสียต่างๆและน้ำส่วนเกินในรูปของปัสสาวะนั่นเองค่ะ
และ ทีนี้นะคะเรามารู้จักระบบขับถ่ายกันก่อนนะคะ ซึ่งระบบขับถ่ายเนี่ย เป็นระบบที่ทำหน้าที่กำจัดของเสียที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆของร่างกายนะคะ โดยการขับถ่ายของเสียออกมานั้นนะคะ อาจจะอยู่ในรูปของแก๊สผ่านการหายใจออก หรือรูปของของเหลวผ่านทางเหงื่อหรือว่าปัสสาวะนะคะ หรือว่าจะเป็นรูปของของแข็งผ่านทางอุจจาระก็ได้นะคะ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราจะเน้นการขับถ่ายของเสียทางปัสสาวะโดยการทำงานของไต
ต่อไปนะคะ โครงสร้างและหน้าที่ของอวัยวะในระบบขับถ่ายจะมีอะไรบ้างนะคะ มนุษย์เรานะคะมีไตเป็นอวัยวะหลักของระบบขับถ่ายนะคะ โดยขับถ่ายของเสียในรูปของปัสสาวะ ซึ่งไตจะทำหน้าที่กรองของเสียที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆของร่างกายนะคะ และสารแปลกปลอมต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายของเรา
อย่างเช่นสารนิโคติน แอลกอฮอล์ หรือว่าคาเฟอีนออกจากเลือดนะคะ แล้วจึงกำจัดของเสียและสารแปลกปลอมเหล่านั้นออกจากร่างกายทางปัสสาวะ นอกจากนี้นะคะ ไตยังทำหน้าที่เกี่ยวกับการรักษาสมดุลของน้ำและแร่ธาตุในร่างกาย รวมไปถึงการผลิตฮอร์โมนร่างกายบางชนิดด้วยนะคะ ระบบขับถ่ายของมนุษย์เรายังรวมถึงอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายด้วย ซึ่งก็ได้แก่ ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ และท่อปัสสาวะ นักเรียนคิดว่าระบบขับถ่ายประกอบด้วยอวัยวะใด และแต่ละอวัยวะมีลักษณะและหน้าที่อย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อวัยวะในระบบขับถ่ายอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือไต ซึ่งไตของมนุษย์นะคะจะมีสองข้าง อยู่บริเวณด้านหลังของช่องท้องเหนือระดับเอวนะคะ มีสีแดง รูปร่างคล้ายเมล็ดถั่ว ไตแต่ละข้างจะมีความยาวประมาณ 10-13 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็หนาประมาณ 3 เซนติเมตร ซึ่งประกอบด้วยหน่วยไตประมาณ 1 ล้านหน่วยนะคะ ทำหน้าที่กรองของเสียและสารต่างๆออกจากเลือดนะคะ
ถัดมานะคะก็จะเป็นท่อไตนะคะ จะมีลักษณะเป็นท่อขนาดเล็กและยาวที่ต่อมาจากไตทั้งสองข้าง แล้วก็ไปเชื่อมกับกระเพาะปัสสาวะนะคะ มีความยาวประมาณ 25-30 เซนติเมตร ซึ่งจะทำหน้าที่ในการลำเลียงปัสสาวะจากไตลงสู่กระเพาะปัสสาวะนะคะ ถัดจากท่อไตนะคะก็จะเป็นกระเพาะปัสสาวะ ซึ่งจะเป็นอวัยวะที่สามารถยืดหยุ่นได้นะคะทำหน้าที่ในการเก็บปัสสาวะที่ถูกส่งมาจากไต ซึ่งสามารถบรรจุปัสสาวะได้ประมาณ 700 ถึง 800 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ และถัดจากกระเพาะปัสสาวะนะคะ ก็จะเป็นท่อปัสสาวะ ซึ่งจะเป็นท่อนำน้ำปัสสาวะจากกระเพาะปัสสาวะนะคะ ออกสู่ภายนอกร่างกาย ในเพศชายนะคะ จะมีความยาวประมาณ 20 เซนติเมตรนะคะ และเป็นทางผ่านของน้ำอสุจิด้วย ส่วนในเพศหญิงนะคะ จะมีความยาวประมาณ 4 เซนติเมตรค่ะ ทีนี้นะคะ ครูอยากตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะว่า ไตของเราอยู่บริเวณตำแหน่งไหน ระหว่าง A และ B นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ไตของเราอยู่ตำแหน่ง B นะคะ ซึ่งอยู่บริเวณเอวของเราค่อนไปทางด้านหลังของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะคะว่า หน่วยไตทำงานอย่างไร จึงสามารถกำจัดของเสียออกจากร่างกายเราได้
กลไกการกำจัดของเสียนะคะ ภายในไตเนี่ยจะประกอบด้วยหน่วยไตจำนวนมาก ซึ่งจะทำหน้าที่ในการกรองของเสีย และสารต่างๆออกจากเลือดนะคะ โดยเลือดเนี่ยจะเข้าสู่ไตทางหลอดเลือดแดง ซึ่งสารที่ผ่านการกรอง ประกอบด้วยสารที่มีขนาดเล็กนะคะ อย่างเช่นน้ำ กลูโคส และของเสียต่างๆ แต่สารที่มีขนาดใหญ่อย่างเช่นโปรตีน เซลล์เม็ดเลือดแดงจะไม่ผ่านการกรอง จากนั้นนะคะ สารที่ผ่านการกรองที่เป็นสารที่มีประโยชน์อย่างเช่นน้ำหรือว่ากลูโคสนะคะ จะถูกดูดกลับเข้าสู่หลอดเลือดฝอย ซึ่งหลอดเลือดฝอยจะรวมกันแล้วนำเลือดออกจากไต กลับเข้าสู่หัวใจทางหลอดเลือดดำนะคะ ส่วนของเสียและสารอื่นๆที่ไม่ต้องการ รวมเราจะเรียกว่าปัสสาวะนะคะ จะถูกลำเลียงไปยังกระเพาะปัสสาวะ เพื่อรอการขับออกจากร่างกายผ่านทางท่อปัสสาวะนั่นเองค่ะ กระเพาะปัสสาวะของเรานะคะ สามารถเก็บปัสสาวะได้ประมาณ 0.7 ถึง 0.8 ลิตรนะคะ แต่เราจะเริ่มรู้สึกปวดปัสสาวะเมื่อมีน้ำปัสสาวะอยู่ประมาณ 0.2 ลิตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งการขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงของผนังกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็กล้ามเนื้อหูรูดที่กระเพาะปัสสาวะนะคะ ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ค่ะ เมื่อในกระเพาะปัสสาวะมีน้ำปัสสาวะมากนะคะ ผนังกระเพาะปัสสาวะจะยืดตัว และเมื่อขับปัสสาวะออกนะคะ ผนังกระเพาะปัสสาวะก็จะคลายตัวค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูปริมาณสารต่างๆในน้ำเลือด แล้วก็ในน้ำปัสสาวะของเรานะคะ ว่าจะมีปริมาณแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ซึ่งสารที่อยู่ในน้ำเลือดแล้วก็ในน้ำปัสสาวะนะคะ ก็จะมีน้ำ โปรตีน คลอไรด์ กลูโคส แล้วก็ยูเรียนะคะ ส่วนปริมาณสารนักเรียนสามารถดูตามตารางได้เลยนะคะ ความแตกต่างของสารในน้ำเลือดแล้วก็ ปริมาณสารในน้ำปัสสาวะนะคะ ก็จะตามตารางนี้เลยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าโดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ใน 1 วันร่างกายของเราจะขับถ่ายปัสสาวะประมาณ 1 ถึง 1.5 ลิตรนะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำในร่างกาย ซึ่งหากร่างกายของเราได้รับน้ำมากนะคะ ปัสสาวะจะมีสีเหลืองอ่อนหรือใส แต่ถ้าหากว่าร่างกายของเราได้รับน้ำน้อย ปัสสาวะก็จะมีสีเหลืองเข้มนะคะ ทีนี้นะคะครูอยากจะเพิ่มเติมในส่วนของคำที่นักเรียนต้องรู้กันนะคะ คำแรกนะคะก็คือเหงื่อนะคะ อันนี้นักเรียนคงรู้จักกันทุกคนเนาะ ซึ่งเหงื่อนะคะจะเป็นของเสียในรูปของของเหลวที่ถูกขับออกจากร่างกายทางผิวหนังนะคะ ซึ่งถูกสร้างจากต่อมเหงื่อที่อยู่ภายใต้ผิวหนังของชั้นกำพร้าของเรานะคะ ซึ่งเหงื่อจะมีสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ อย่างเช่น กรดไขมัน กรดแลคติก กรดคาร์โปอิกนะคะ ซึ่งสามารถทำลายเชื้อโรคบางชนิดได้ โดยในแต่ละวันนะคะ ร่างกายจะสูญเสียเหงื่อประมาณ 500 ถึง 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ต่อไปนะคะก็คืออุจจาระ อันนี้นักเรียนก็คงรู้จักกันดีนะคะ จะเป็นของเสียที่ถูกขับออกจากร่างกายทางทวารหนักนะคะ ซึ่งจะเป็นส่วนของอาหารที่ไม่สามารถย่อยในกระเพาะอาหารของเราได้นั่นเอง ถัดไปนะคะ กลูโคส จะเป็นคาร์โบไฮเดรตประเภทน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นผลึกของแข็งสีขาวนะคะ ซึ่งจะพบในผลไม้ที่มีรสหวาน อย่างเช่นองุ่นหรือว่าแอปเปิลนะคะ
ต่อไปนะคะก็คือคำว่ายูเรียนะคะ ยูเรียเนี่ยจะเป็นสารอินทรีย์ที่พบในปัสสาวะของคนเราแล้วก็สัตว์บางชนิดนะคะ ซึ่งเป็นของเสียที่เกิดจากการย่อยสลายสารอาหารประเภทโปรตีน ทีนี้นะคะเรามาทดสอบความรู้ความเข้าใจของนักเรียนกันนะคะ โดยการตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ 1 หากไตทำงานผิดปกติ จะสามารถสังเกตได้จากสิ่งใดกอไก่เหงื่อ ขอไข่อุจจาระ คอควายปัสสาวะ งองูลมหายใจ คำตอบนะคะก็คือข้อคอควายนะคะ ทำไมถึงตอบคอควายก็เพราะว่าไตจะมีหน่วยไตทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือดใช่ไหมคะ ซึ่งของเสียที่ผ่านการกรองของหน่วยไตเนี่ยจะกลายเป็นน้ำปัสสาวะ ซึ่งจะถูกขับออกจากร่างกาย ดังนั้นนะคะ หากไตทำงานผิดปกติ จะทำให้การปัสสาวะผิดปกติด้วยนะคะ หรือว่าน้ำปัสสาวะมีองค์ประกอบที่ผิดปกติไป ดังนั้นนะคะ จึงตอบข้อคอควาย คำถามข้อที่2นะคะ การขับถ่ายของเสียในรูปปัสสาวะ จะผ่านอวัยวะใดตามลำดับ กอไก่ ไต กระเพาะปัสสาวะ ท่อไต ท่อปัสสาวะ ขอไข่ ไต ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ ท่อปัสสาวะ คอควาย ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ ท่อปัสสาวะ ไต งองู ท่อปัสสาวะ ไต ท่อไต กระเพาะปัสสาวะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับคำตอบข้อนี้นะคะ นั่นก็คือข้อขอไข่ เรามาวิเคราะห์คำตอบกันนะคะ การขับถ่ายของเสียในรูปปัสสาวะจะเริ่มจากไตนะคะ ซึ่งจะมีหน่วยไตทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือด ของเสียที่ผ่านการกรองของหน่วยไตนะคะ จะกลายเป็นน้ำปัสสาวะ ซึ่งจะถูกลำเลียงผ่านท่อไต ไปเก็บยังกระเพาะปัสสาวะนะคะ เพื่อกำจัดออกจากร่างกายทางท่อปัสสาวะนั่นเองนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ คำถามข้อที่3นะคะ สารชนิดใดไม่ผ่านการกรองของหน่วยไต กอไก่ น้ำ ขอไข่ กลูโคส คอควาย กรดอะมิโน งองู เซลล์เม็ดเลือดแดง คำตอบนะคะ นั่นก็คือข้ององู เซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์คำตอบกันค่ะ สารที่ผ่านการกรองของหน่วยไตนะคะ จะเป็นสารที่มีขนาดเล็ก อย่างเช่นน้ำ กลูโคส กรดอะมิโน ไอออนของแร่ธาตุ แต่ถ้าสารที่มีขนาดใหญ่ อย่างเช่นโปรตีน
เซลล์เม็ดเลือดจะไม่ผ่านการกรองของหน่วยไตนะคะ ดังนั้นตอบข้ององูค่ะ คำถามข้อสุดท้ายนะคะ สารชนิดใดไม่ควรพบในปัสสาวะของคนปกติ กอไก่ น้ำ ขอไข่ ยูเรีย คอควาย กลูโคส งองู คลอไรด์ไอออน สำหรับข้อนี้นะคะ คำตอบก็คือ คอควายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงตอบข้อคอควายนะคะ ก็เพราะว่าในปัสสาวะของคนปกติจะพบน้ำ ยูเรีย แล้วก็ไอออนของแร่ธาตุบางชนิดนะคะ แต่จะไม่พบกลูโคส เนื่องจากเป็นสารที่มีประโยชน์ จึงถูกดูดกลับเข้าสู่หลอดเลือดฝอยบริเวณหน่วยไตนั่นเอง ข้อนี้จึงตอบข้อคอควายนะคะ ค่ะนักเรียนรู้ไหมคะว่าสีของปัสสาวะของคนเรานะคะ มีถึง 12 สีเลยนะคะ แล้วทั้ง 12 สีสามารถบ่งบอกอะไรได้ ครูมีคำตอบ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ สีใสหรือว่าไม่มีสีนะคะ ก็คือเราเนี่ยดื่มน้ำมากเกินไปนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นโรคเบาหวานหรือว่าโรคไตนะคะ ส่วนสีขาวขุ่นอาจจะเป็นโรคกรวยไตอักเสบ หรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ สีเหลืองอ่อนหรือสีเหลืองทองนะคะ ระดับน้ำในร่างกายของเราอยู่ในระดับปกติ สีเหลืองเข้มเป็นสีปกตินะคะ แต่ควรดื่มน้ำให้มากขึ้น สีเหลืองสดนะคะ อาจทานวิตามินและอาหารเสริมมากกว่าที่ร่างกายต้องการ สีส้ม แสดงว่าร่างกายขาดน้ำ มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำดีหรือว่าตับนะคะ สีส้มเข้มหรือสีน้ำตาล อาจขาดน้ำอย่างรุนแรงนะคะ หรือว่าเป็นดีซ่าน มีภาวะกล้ามเนื้อลายสลาย สีน้ำตาลเข้มหรือสีดำนะคะ อาจเป็นโรคตับอักเสบ โรคมะเร็งผิวหนัง รีบพบแพทย์ด่วนเลยนะคะ สีชมพูหรือสีแดงนะคะ อาจมีเลือดปนหรือว่าอาจเป็นโรคไต หรืออาจติดเชื้อหรือเป็นเนื้องอก หรือเป็นโรคมะเร็งได้นะคะ สีเขียว แสดงว่าทานผักหรือสีผสมอาหารมากเกินไป อาจติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้นะคะ สีฟ้า มีแคลเซียมในเลือดสูงกว่าปกติ หรือว่าติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะคะ ส่วนสีม่วงอันนี้มักจะเป็นผู้ป่วยที่ใส่สายสวนปัสสาวะนานจนติดเชื้อนั่นเองนะคะ ทีนี้นักเรียนก็ทราบแล้วนะคะว่าสีทั้ง 12 สีของปัสสาวะของเรานะคะ บ่งบอกอะไรได้บ้าง นักเรียนอย่าลืมสังเกตตัวเองและดูแลรักษาระบบอวัยวะในการขับถ่ายของเราให้ทำงานได้อย่างปกติด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องอวัยวะในระบบขับถ่ายกันไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่ครูให้ไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ